นี่ผมแสกนะแสกกลาง ทรงแห่จิ๋ม ทรงแห่จิ๋มควาย ทรงจิ๋มควาย โคตรเท่ หอยยะหอยยะกรุงเทพเหรอสวัสดีครับแม่ ผมเพิ่งไปหาไอ้แม็กมานะแม่ หล่อเหลาเอาการเลยผมขาวบัวขาวจั่วเลยมันอ่ะ ผมเพิ่งไปเลี้ยงบุฟเฟ่มันมา แม่ระวังมันติดหญิงนะคนนี้ร้ายมากแม่ ไอ้แม็กอะ มันจะมารังสิตครับพี่เอิร์ธ <laughs> คุณพี่ฟ้า เออแต่แต่รังสิตก็ไป ถ้ามึงไปแล้วมึง เลี้ยงกูอะไรเงี้ยไปอยู่นะรีบมาน้องชายขอนแก่นเรา ไม่จำไม่ได้จริงๆ แต่ผมจำได้ว่า อะไรยังไงอะแต่ผมจำชื่อเล่นไม่ได้สิแล้วรัชโยครับขอบคุณมากครับน่ารักขอบคุณครับสวัสดีครับมาสุราษฎร์ธานี ไว้มีโอกาสไปครับพี่มันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้นะ ภูเก็ตภูเก็ตเดือนหน้าดิ ภูเก็ตเดือนหน้า ภูเก็ตเดือนหน้าครับภูเก็ตอะ เออโจเดี๋ยวกูไปแต่ว่าเดี๋ยวกูไปนั่นน่ะ ไป วันเสาร์นี้ไปเล่นสระบุรีก่อนเล่นสระบุรีเสร็จปั๊บ ว่าจะไปขอนแก่นเออเดี๋ยวไปหา มาเชียงใหม่เมื่อไหร่คะเชียงใหม่มีแต่พะเยาอะครับตอนเนี้ยพะเยาวันที่สิบห้านะ ดีจ้าลูกเขย <laughs> มาใช่อะบุรีรัมย์วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี้นะ หิวข้าวอะบุโกกินสิ จริงแม่โอ้โหแม็กนี่ร้ายจัดเลย เอ้ยหวัดดีพี่ต๊อดนี่ครับมีผู้หญิงเป็นร้อยมีเมียน้อยเป็นหมื่นมาแล้วเจ้าของเพลง Flower ทำไมไม่ฟีดกับยังโอมเอาเขาไม่ฟีดกับผมไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น มันก็ต้องให้อยู่ในระดับเดียวกันก่อนสิโอ้โหพี่โอมอยู่ระดับไหนผมยังอยู่ระดับ นี่อยู่เลยผมยังต้องพัฒนาตัวเองไงถ้าอยากฟีดเขาก็ต้องเก่งให้เท่าเขาก่อนใช่ป่ะ ผมก็ต้องเก่งให้เท่าพี่โอมก่อนสิ สุรินทร์ใกล้ๆไม่มาเอาสุรินทร์ถ้าถ้าสุรินทร์ใกล้ทำไมไม่มาหาที่บุรีรัมย์หรอใช่ไหมคนเรา เอ้ยหวัดดีเนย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 โนอี้นะดีเจเนยดีเจโนอี้ หวัดดีครับ น่ารักขอบคุณครับ ผมแม่งฟูชิบหายเลยว่ะ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีน็อตสวัสดีเมฆ มึงว่างเลยขนาดนี้เนี่ยฮะมาดูอะไรกันหมด ไม่เรียนเหรอวะ มาเดินเล่นโนนสูงมีอะไรให้เดินเล่นโนนสูงอ่ะ เดี๋ยวน้องตามไปภูเก็ตอีกก็ได้ได้นะดิ น้องเขาร้องเพลงไม่ต้องมาถามกู <laughs> ไม่ต้องมาถามรู้จักไม่ไม่ต้องมารักกู อายุสิบแปดครับ สวัสดีครับเออเดม <laughs> เชี่ยมันโคตรปั่นเลยว่ะ สวัสดีครับชโยสวัสดีครับคุณเนยสุดแสนน่ารัก เฮ้ยผมปักหมุดให้เลยพี่แม่งชอบว่ะพี่เปา เออได้หมดชื่อนี้แม่งเท่สัตว์เลยนะ อันนั้นเขาจะเลิกคุยทั้งอำเภอผมเลิกอะไรดีนะ เลิกทำเพลงทั้งอำเภอ อีสานพูดไม่ได้นะ ฟังออกอยู่แต่แต่พูดนี่พูดไม่ค่อยได้นะผมพูดแต่โคราช ดีเจว่างงานนะโอ้ยนะพี่เนาะ ช่วงโควิดด้วยแหละ พอแล้ว เดี๋ยวเป็นประเด็นนะ อืม เฮ้ยหวัดดีหง RachYO ได้หมดถ้าสดชื่นเฉย โคตรงง พูดอีสนะเด้อ กำลังไล่อ่านคอมเมนต์อยู่บ้านอยู่ไหนเออชอบอะไร ชอบผู้หญิงเรียบร้อยไม่เห็นลงเพลงเลยใจเย็นสิ เนี่ยเดี๋ยวได้ฟังละ ถ้าลงถ้าลงเพลงแล้วไม่ยอมฟังนะเดี๋ยว Love you love you too ครับไปเดินเล่นเมืองคงโหเดินเล่นแม่งจนเบื่อละ ขาวจะจัดขาวอ่ะยังไม่ขาวเท่าไหร่นะ มันก็ยังมีแต่ แต่ว่าก็พยายามอยู่ เลิกกับเธอเพื่อมาทำเพลงเยอะทีช่วงนี้สบายดีครับโอเคครับพี่นัทสวัสดีครับพี่ ทุกคนบายบายพี่นัทจีแบร์ พี่นัทจีแบร์ไปแล้วบายบาย อายุสิบแปดแล้วเป็นสาวลำวง <laughs> กูเป็นสาวเฉย รัตติการวันคิดถึงคิดถึงครับไม่ได้นะทำไม รับไม่ไหวครับสวัสดีเอิร์ธสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอิร์ธสวัสดีครับกัญญารัตน์สวัสดีครับดีครับที่สุดอ่ะเธอคนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ดา ร้องสดสักเพลงหน่อยพี่โอ้โหมีเพลงไหนให้ร้องไม่มีเสียงแล้วเพิ่งอัดเพลงไปเนี่ย อ๋อชื่อแซนโอเคแซนจำได้ละ สบายแล้วทีเนี้ยจำได้แน่นอนแซน เรียบร้อยค่ะ จำได้แล้วทีเนี้ย มีครับเพลงใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยแล้วเนี่ย เออเนี่ยบอกรอเพลงใหม่ถ้าเพลงใหม่มาปั๊บไม่ฟังจะจะตีให้ เอาลิปมันไหมครับส่งให้มีอยู่แต่ไม่ได้ใช้ไงมันอยู่บ้านนะ ไม่ขี้เกียจกันบ้างหรอเวลาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาอยู่บ้านแล้วแบบ ขี้เกียจทาโลชั่นขี้เกียจทาครีมอะไรมันเป็นปะ ฮะมันเป็นไหม พี่ลองโอ้โหทำเพลงหมอลำไล่ทำอยู่นะแต่รอก่อน ซ้าย สักเพลงได้ไหมคะเพลงซักไม่ได้นะ ไม่ใช่ผ้า ผู้ชื่อแซนไงแซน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  หอยยะ ก็หอยยะคืออะไรวะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยอยากกินนม <laughs> ซื้อดิ ไอเมฆเจ้าชู้ครับพี่ชายโอ้เหมือนมึงแหละ ทำไมไม่ไปเรียนจบเรียนจบเนี่ย จบม หกแล้ว อย่ามาผมผม เนี่ยตัว อี เนี่ยเอาไว้มัดเอาไว้มัดผมนี่ไง ไม่ใช่ของใครของผมไม่ผมซื้อมาเอง หน้าโทรมจังโทรมเหรอ โทรมปะ ไม่รู้เขาเรียกโทรมไม่โทรมมันเป็นแบบนี้ทุกวันละ อืมขี้เกียจทำทุกอย่างเลยใช่ เวลาอยู่บ้านนะ จริงๆนะ เวลาอยู่บ้านไม่ขี้เกียจจริง เพลงชื่ออะไรคะเดี๋ยวก็รู้ นี่ผมก็อยู่โคราชนี่ ไหนได้เสื้อพี่ครับไปเลยชัวซิง S U R E T H I N G เราเพลงใหม่พี่เอิร์ธนะคะ ร้อยเหรอฟ้า อยู่อำเภอคงครับ สวัสดีจ้าเห็นเขาไม่เห็นครับโตไวจังไม่โตเลยครับ ผมยังไม่มีคำว่าโตเลยนะผมก็อยากโตนะไม่โตให้ผมมาดิ มัดจุกให้ดูหน่อยไม่ดูไม่มัดหรอก จบมหกแล้วพี่ไม่เรียนต่อเหรอเรียนครับแต่ว่าไม่ใช่ปีนี้นะ เอามานั่นก่อนถ้ามัดจุกมันก็จะเป็นงี้หน้าก็จะบาน หน้ามันก็จะใหญ่คูณสองไปอีก มันก็จะไม่ดี สปอยเพลงใหม่หน่อยคิดถึงคิดถึงดูแลตัวเองด้วยด้วย ขอบคุณครับพี่ มัดจุกนั้นไม่มัดหรอกมัดแล้วหน้าใหญ่นะ สอนการบ้านเอิมเรียนวิชาอะไรเนี่ยน็อตการบ้านน่ะ มันจะถามพร้อมกันทำไมเนี่ยฮะไอ้น็อตไอ้มอส สวัสดีปูเป้สวัสดีเพื่อน สบายดีนะ ใช่ใช่สิบห้าพะเยา จริงดิ เราเพลงใหม่ใช่ เดือนนี้มีแน่นอน ทำไมหน้าพี่RachYOเปลี่ยนไป <laughs> ไม่ผมไม่ได้หน้าเหมือนใน เอ็ม วี หน่อย เอ็ม วี ผมต้องทำท่าทำทางไงมันก็เลยแบบ อีกแบบหนึ่งอันนี้พี่ผมทำหน้าปกติไง หน้าผมไม่ได้เปลี่ยนหรอก ผมเป็นอย่างนี้แต่นานละ ตื่นนมเยอะๆดีค่ะสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับแม่ กินอยู่นะ กูปักหมุดรอโหฟ้าเกินไปละ สวัสดีค่ะพี่ผมหล่อมากขอให้โอกาสฉันได้ไหม ฟังจนแฟนทิ้งเอาเวรกรรมเสียใจด้วยครับพี่ ดีใจเลยไหมเนี่ย โอ้โหอยู่ตำบลอะไรถามขนาดนี้เราบ้านเลขที่ไปไหมเนี่ยเพื่อพูดห้อยย่าผมพูดไปสิบรอบแล้วมั้งในไลฟ์เนี่ย ไอ้มาผมอีกอะไรวะคนเรา มึงดูนะถ้ามัดผมปั๊บหน้ามันจะบานเว้ย เนี่ย ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ เห็นไหม หน้ามันก็จะบานๆนะ มันเท่ไงเนี่ย ขอบตามดำโอ้ยพี่นี่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะแบบหายไปเกือบหมดแล้วว่าเมื่อก่อนแบบดำกว่านี้สมัยเรียนอะสมัยเรียนแล้วทำงานไปด้วยอะ ตอนนี้แบบได้พักผ่อนเต็มที่ไม่เต็มที่หรอกผมก็เล่นเกมดึกอยู่ดี อยากได้เสื้อตัวนี้นี่ไงชัวร์สิง ร้องเพลงไว้ใจผมให้ฟังหน่อยไหนเธอลงมาเป็นแฟนฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห นี่ไงมัดแล้วเนี่ยไม่เห็นน่ารักตรงไหนเลยเนี่ยพี่เรียนต่อไหมคะเรียนครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าปีไหนนะอาจจะเรียนพร้อมหนูแหละพร้อมรุ่นไอเหนือ ไม่ก็ หลังรุ่นไอเหนือ นะจริงๆนะเพราะปีนี้พี่หวังพี่คิดไว้ว่าพี่จะคอนเสิร์ตทั้งปีไงแต่นี่คือแบบ ครึ่งปีนะ ไม่ใช่ครึ่งปีสิเออถูกละ ผ่านไปหกเดือนพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มัดแล้วดูดีไม่เห็นดูดีตรงไหนเลยเนี่ยหัวก็ล้นๆ พูดภาษาโคราชหน่อยเนี่ยเนี่ยภาษาโคราชมึงพูดประมาณนี้แหละครับ มันกลับประมาณนี้แหละ ไปหาแย่งนมนมหลานพี่ อ่าสายการเรียนที่เรียนมัธยมอ่ะนะ อ่า โรงเรียนผมเขาจะเรียกว่า จี พี อ่ะ จี พี มันเป็น Genius Program ก็คือแม่งห้องคิงห้องอะไรประมาณนั้นอ่ะมันจะเป็นห้องแบบ เน้นเรียนอะไรเงี้ย เพลงใหม่มายังครับมาดิรอก่อนเดือนนี้มีแน่นอนครับ ไม่มีให้ถีบเลยเดือนเนี้ย แต่ก็ไม่เออแต่ถ้าไม่ไม่มีเดี๋ยวนั่นอีกมีสิต้องมีต้องมี หน้าบานอ่ะไม่อยากมัดผมเลย สวัสดีพี่ตะวัน สวัสดีครับพี่ชัย เนี่ยแสกกลางไง แสกกลางอันเนี้ย น่ารักเกินไปแล้วก็คิดจะไปทำปากทำปากทำทำไมทำปาก ทำปากมันต้องทำจัดฟันนะทำอยู่แต่ทำปากยังไม่ทำทำทำไมทำปาก ปากเป็นทรงวีอะไรเงี้ยเหรอ ว่า ว่าจะซื้อเสื้อแบบนี้อยู่ใช่ใช่ เป็นเสื้อของแบรนด์ชัวซิงนะ S U R E T H ที่จริงมันเป็นเงี้ยที่จริงมันมีนี่แขนมัน <laughs> นี่คือแขนของเสื้อตัวนี้ แล้วผมก็ตัดมันออก ให้มันเป็นเสื้อกล้าม ทำเพลงกับ เอ็น เอ หน่อย ปัดเป๋ไม่โอ้โหผมไม่ได้แบบไปอะไรขนาดนั้นไว้ทรงนี้แหละ เพลงใหม่พอไหมครับโอ้โหสุดอะ เอาไปสักสามหมื่นล้านวิว เพศศึกษาผมอยากมีความรู้ ไอ้อันนี้มันไลฟ์สดรัชโยไอ้น็อตเดี๋ยวกูภาพเสียภาพพจน์ อย่ามาถามกูงี้ มันไม่ใช่ไลฟ์สดส่วนตัว พี่ทำเพลงพี่ฮอตมีครับเพลงกับพี่ไฮฮอตมีนะรอฟัง น้องเอิร์ธคนเท่สวัสดีครับ บ้านหนองแวงอ่ะคุ้นๆ อยากเห็นโต๊ะทำงานนะไม่มีหรอกโต๊ะทำงานอะ เราเจอที่เวอร์จินนะคะวันที่แปดใช่วันที่แปด ถ้าทำให้ผมผมผมก็ไม่รู้เขาทำทำไมทำปาก แบบ เป็นทรงเหรอแบบเขาเรียกว่าอะไรปากทรงนู้นทรงนี้เหรอ ทำปากมันหมายความว่าไงทำปาก มอเปิดอย่างครับผมไม่ได้เรียนนะยังไม่ได้เรียนครับ อยากโดนตีนหนูเรียนให้จบก่อนนะ อย่าเพิ่งหาตรงหาตีนเลย เรียนจบค่อยว่ากันมีงานมีการทำเออค่อยหานะตัวจริงตั้นรักเหรอ เพลงใหม่เป็นเพลงแนวไหนคะ อ่า จะเรียกว่า อืม ไม่รู้สิมันก็เป็นผสมผสาน เป็นแนวรัชโยแล้วกันนะ ไม่ทำเพลงกับพี่ต๊อดอ่ะ พี เอ พี พี่ต๊อดพี่ต๊อดกำลังมานะ เดี๋ยวผมไปทำจะกลายเป็นว่าผมไปเกาะพี่ต๊อดอีกนะปล่อยให้ เวลามันผ่านไปก่อน ค่อยว่ากัน อย่าลืมไปฟังเพลงพี่ต๊อดด้วย เอ็น เอ ด้วย ทั้ง เอ็น เอ ทั้งพี่ต๊อดบีดแบนเลย หนองบงรู้จักครับบ้านหนองบงรู้จัก หนองบง รู้จัก หนองบงผมรู้จัก ใช่สิบห้านี้ไปพะเยาครับ ไอ้ฟ้าไม่เรียนอ่ะมาดูเนี่ย เสื้อแบบนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ อืม จำราคาไม่ได้ละ ไม่น่าเกินพันนะแปดร้อยเก้าร้อยป่ะ ร้านลินมาเอ้ยผมไปอีกเนาะ ถ้าเขาจ้างผมก็ไป จากเพลงที่เหมือนพระสวดมนต์ดีขึ้นเยอะเลยครับโอ้ขอบคุณมากน้องโอ้ยแต่ผมไม่ได้แนะนำอะไรมากหรอกนะตัวนายทั้งนั้นเลยที่ทำขอบคุณตัวเองดีกว่า อยากให้โยตัดผมเหมือนเดิมไม่ตัดนะครับไม่มีทางแน่นอน ไม่ได้ทำเพลงกับออยรอจูบเนี่ยผม หาเวลา <laughs> บ้าจริงพี่ตะวัน ติดต่อสาวหน่อยว่าผมก็ไม่มีทำไมไม่เห็นพี่ลงเพลงใหม่นี่แหละ นี่แหละ เดือนนี้แหละเพลงใหม่ โอ้ถามกันเยอะจังเนี่ยเดือนนี้แหละมาแน่นอนถ้ามาแล้วไม่ฟังนี่โกรธนะ กำแพงเพชรรู้จักสิ ไม่ ทรง skinhead นี่ผมโคตรเกลียดเลยนะ ไม่ใช่โคตรเกลียดหรอก ที่ผมตัด skinhead ตอนนั้น อย่างเดียวเลยก็คือผมเรียนรอดอนะมันจะเป็นต้อง มันจำเป็นต้องตัด ผมก็เลยต้องตัด รอดอ พอ จบรอดอแล้ว ก็สบายได้ไว้ผม พี่ไปทำอะไรตลาดนะอินดี้อ่า ไปหาเพื่อนหาเพื่อนครับ หาเพื่อนที่เรียนมัธยมด้วยกันมันมาเรียนสวนสุนันทาไง เดี๋ยวที่สิบห้าไปดูพี่นะคะโอเคครับเจอกันครับ อะไรแฟนเก่าสักอย่างอีกนานนะครับ เพลงมันเยอะมากไง ค่อยๆปล่อยไป พี่อายุเท่าไหร่ครับ สิบแปดครับ ชอบพี่ตอนมาผม มันเท่มาก อะไรมันถามว่าเท่ไหมก็ก็ก็เท่แหละ แต่มันหน้าใหญ่ไง พอพอมัดงี้ปั๊บมันก็จะเห็นแบบเต็มหน้าอะไรเงี้ยอันนี้เอาผมลงปั๊บมันยังแบบพอปิดบังได้ครับ สวัสดีครับพี่บิว ตอบเมนน้องหน่อยนี่ไงตอบอยู่นี่ไงลีลีเนี่ย ฟังทุกเพลงขอบคุณมากครับคุณธิดา ใหญ่เธอที่เอิร์ธใส่อ่ะอ่านี่เลยครับพี่ อ่า ชัวติงชัวติง คำถามไหนที่ไม่น่าถามผมจะคำถามไหนที่ไม่ควรถามผมก็จะไม่ตอบนะครับ ทำไงให้สิวหายครับ ไม่รู้สิ เจอที่อินดี้ปิ่นเกล้านารามาโอขอบคุณครับ ส่วนคำถามไหนที่มันไม่ควรจะถามหรือไม่ควรจะรู้ผมก็ไม่ มันก็ไม่ตอบนะ เที่ยวภูเก็ตเหรอเดือนหน้าเดือนหน้ามีภูเก็ตนะ เดือนหน้าผมมีทัวร์ที่ภูเก็ตครับพี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ ลูกครึ่งกรุงเทพโคราช ใช่เกิดที่กรุงเทพแต่ว่ามาอยู่โคราชตั้งแต่เด็กๆลูกพี่ ลูกสาวพี่สามคนร้องเพลงน้อยทุกเพลงโอ้คุ้มมากครับ น้องชื่ออะไรอ่ะ ซื้อได้ที่ไหนครับเสื้อแบบพี่อ่า เข้าไปใน อืม เข้าไปใน ไอ จี นะ แล้วก็เขียนว่า ชัวติง S U R E T H I N G นะครับ มันก็จะขึ้นมาเอง ชัวติง ตอนนี้ยังอยู่โคราชปะ อยู่ครับ ก็อยู่ทรงเก่าทรงไหน <laughs> ไอ้ทรง skinhead ไม่ใช่ทรงเก่าผมนะ มันเป็นทรงแค่ช่วงหนึ่ง เพราะว่าทั้งชีวิตผมมันก็ผมยาวแทบตลอดนะ แค่ผมเรียน รอดอเฉยๆผมเลยต้องตัดสั้น แค่นั้นเลย skinhead เดซส้มหมูน้ำพาแล้วครับ สั่งอัลบั้มยังองเปล่าครับ ไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่ง ผมยังไม่รู้เลย เพิ่งมาเห็นใน ไอ จี พี่โอเมื่อวานว่าแกทำเป็นซีดีแล้วเรียบร้อย ผมเพิ่งรู้เมื่อวานนะ สั่งไม่ทันแล้วมั้ง มีแผนจะเรียนต่อไหมครับ เรียนครับ เรียน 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 แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ก็ต้อง อ่า รอเวลาที่เหมาะสม ผมก็ต้องทำ ทำงาน แล้วกูจะ เล่นยางทำไมเนี่ย อยู่บ้านทำอะไรบ้างพี่ชาย เล่นเกม ดูอนิเมะ ดู YouTube ดู Netflix สี่อย่างครับ ชอบดูเพลงของพี่ขอบคุณมากครับ ชอบอยากฟังร้องเพลงสด น่ารัก เจอที่ลินมาน้องน่ารักมากขอบคุณมากครับพี่ อ๋อ จะเอาตัวที่เอิร์ธใส่พร้อมลายเซ็นนะ ผมห่วงไงพี่ สีแดงนี่ไม่ได้นะ สีแดงนี่ต้องอยู่กับผม <laughs> เทอร์มินอลผมไปจนเบื่อแล้วครับ ไปจนไม่มีอะไรจะซื้อแล้วอะไปก็พอจะไปซื้อปั๊บ ของก็หมดนะ อ่า ผมเพิ่งไปมาวันอาทิตย์ ผมจะไปซื้อกางเกงกับเสื้อ Adidas สีแดงก็ไม่มี คือผมข้างหลังเหรอ เนี่ยข้างหลังปล่อยยาวเลยนะ ไม่ได้ตัดเลยข้างหลังอะตัดแค่ข้างๆตรงนี้ สองฝั่ง โยมีตารางงานให้ดูไหม มี มีครับพี่ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ได้ เออ ผมยังไม่ได้โพสต์ตารางงานเดือนนี้นี่หว่า ใช่ ผมยังไม่รู้ขอบคุณมากพี่ที่เตือนผม ไอ้เหี้ยเอ้ย ขี้หลงขี้ลืม ศิลปินส้นตีนอะไรทำตัว ห้ามเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ความรับผิดชอบต้องมาก่อนนะ ห้ามเอาเป็นแบบอย่างผมนะอันเนี้ย เอ้ยฟังเออฟัง Flower Flower ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์มั้งเพลงเนี้ย เนี่ยยี่สิบสามล้านแล้วดูดิ ผ่านไปไม่กี่วันเอง มานครวันไหน นคร ยังยังไม่รู้ครับมันเลื่อนออกไปอะนะ
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงใน
เพียงความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดจะเกินถ้วยหนึ่งในใจของฉันแต่ว่า
จะเป็นที่หนึ่ง แต่ว่าเธอคงจะลืมเรามั้งภาพที่คิดไว้ก็เป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดจะเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมเรามั้งภาพที่คิดไว้ก็เป็นได้แค่
อ่านอ่านตรงนี้ไม่ทัน กำลังอ่านเมนไล่อ่านเมนแป๊บ อยากฟังเพลงแล้วอยากดูคอมพี่ครับ พี่พูดโคราชให้ฟังเรื่องเนี่ยภาษาโคราชนี่แหละประมาณนี้แหละครับ มันนั่งเล่นห้องน้ำวัดตะคอ สารคามเคยไปนะแต่นานละ
คงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังก็ไม่รู้ว่านำพาให้ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เซอร์เซอร์แต่เธอก็ยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีหรอกบีเอ็มแต่เธอก็ใจเย็นไม่นานก็คงมีเธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินเนี่ยนาอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีมรับปืนที่กระเป๋าสักวันกูจะพีให้เธอเป็นหนึ่งในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ต่ฉันก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้ว่าวันไหนเธอจะจากไปถึงภาพจะไม่ขาวเหมือนกับหลอดไฟสัญญาว่าชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะ
ทำไมพี่ชอบสีแดง ไม่ชอบสีแดงไม่รู้เว้ยผมใส่แล้วแม่รู้สึกผมมั่นใจอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นอะไรเพราะมันใส่แล้วแบบมีพลังอ่ะ ไม่รู้ดิ ทรงผมบอกช่างว่าไง อาบอกช่างว่าเปิดอ่าตัดข้างครับ ตัดข้างไม่ต้องข้างหลัง นะ มันจะเป็นชั้นแบบนี่ดูดิ ผมตัดแค่ตรงนี้เลยนะ